สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงหน่อไม้สดกันครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือหน่อไม้สด หน่อไม้สดเราต้องนำไปต้มให้สุกก่อน แล้วนำมาล้างด้วยน้ำเปล่า น้ำสะอาดสักหนึ่งรอบ เครื่องที่จะใช้แกงก็จะมีเห็ดฟาง พริกสด หอมแดง ตะไคร้ มะเขือพวง ข้าวเบือ หรือข้าวแช่น้ำนะครับ แล้วก็จะมียอดผักชะอม แล้วก็จะมีน้ำคั้นใบยะนาง ก่อนอื่นเราก็มาตำพริก หอมแดง ตะไคร้นะครับ ให้แหลกก่อนเพื่อทำเป็นเครื่องแกง เมื่อตำพริกแกงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาตำข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวแช่น้ำครับ จะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ต่อไปเราก็นำเครื่องแกงครับมาใส่ในน้ำเดือดครับ น้ำเปล่า เราก็รอให้น้ำเดือดนะครับ ให้เครื่องมันหอมนะครับ เมื่อเครื่องหอมแล้วเราก็เติมน้ำคั้นใบยะนางลงไปครับ แล้วก็เติมหน่อไม้สดที่เราต้มสุกแล้ว เราก็เติมฟักทอง แล้วก็คนให้เข้าน้ำเข้าเนื้อครับ แล้วใส่มะเขือพวงลงไป ปรุงด้วยน้ำปลาร้า ขาดไม่ได้คือผงนัวครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วเราจะใส่เห็ดฟางครับ เห็ดฟางเราจะใส่ทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกเร็ว หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่ยอดใบชะอมลงไปครับ สุดท้ายเนี่ยเราใส่น้ำข้าวเบือครับ น้ำข้าวเบือนี้ให้ใส่ทีหลังนะครับ ถ้าใส่ก่อนนี่มันจะตกตะกอนอยู่ที่ก้นหม้อจะทำให้หม้อไหม้ได้นะครับ ปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาอีกนิดนึงครับ ใส่ลูกโดดลงไปครับ แล้วก็ใส่ใบแมงลักครับ ถ้าใครมีแมงลักใส่ใบแมงลัก ถ้าใครชอบผักขะแยงก็ใส่ผักขะแยงนะครับ หรือผักอีออมนะครับ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการแกงหน่อไม้สดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับเมนูอาหารอีสานแกงหน่อไม้สด หอมๆด้วยเครื่องเยอะๆ ท่านผู้ชมสามารถนำวิธีนี้ไปแกงหน่อไม้สดได้เลยนะครับ หรือสามารถอาจปรับเปลี่ยนเครื่องได้ตามใจชอบครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ